สำบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง เขามาวัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ
บ่ได้พอกี้ คือว่าถือเลขวัดมือ
โธ่ เมนูอาหารมื้อนี้พี่น้องจักอย่างยาย3อย่างว่ะ3อย่าง4อย่าง
หลายอยู่ได้หลายอย่าง
ทั้งนั้นก็สิตำมะคุ่งอีกพี่น้อง
มาซาเจ้าใส่เจ้ามีและสมใส่ต้มนะ
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
เจ้าต้มเอาเหรอวะ
อันนี้สิเป็นหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูใส่อัน
เราได้ยินว่าแก้ แล้วหักมันมีเครื่องในกับกระดูก
เห็ดนางฟ้าใส่หมักอื้อใส่กระดูกหมูพี่น้องเอ้ยอาหารมื้อนี้
ใส่ข่าใส่อัน
นู่นน่ะเฮ้ยก็มีอัน
อันนี้เป็นหมักโม่ของอัน
ใส่หมัก ส้มหมักข้าม
พี่ซื้อน้ำมัน
หน้าพักน้องเป้
โอ้ย
<laughs>
มักโม่บ่ค่อยอันนั้นปานใดเด้อ
มันบ่ค่อยแดงวะ
แดง
เออเพิ่นป้าน่ะพี่
โอ้ my god
ขี้เลื่อย จบตีนี้ตายด่วนพี่
ยังคือบ่สุก
โม่บ่สุก หัวงอกก่อนตอนและเนาะแบบนี้มันบ่แม่นข้าวต้มตัดได้นี่ ต้มตัดขี้เลื่อยมันก็ไม่ไหว
มังโมปลายุกิซื้อน้ำเบาควันพี่น้อง
ใครซื้อมา
เนาะไอ้มันเป็นเลขอีหยังเฮ้ยอันนี้
ซุยเจ้าที่ซื้อมานี่
เออมังโมซื้อน้ำเบาควันอัน
เจ้าคือบริษัท
เพิ่นเอาไปส่ง10หน่วยมันก็สิทำนองเดียวกันเบิดหั่นแหละ
เอาเบื่อจ๋อยอด
จะคือบ่ปาดออกรถป้าปาดชัวๆออกเป็นหน่วยเอารถมันจะง่าย
บ่ป้าสิบาทเบิ่งเอาเบิ่ง
มันก็ได้ยินเขาบอกว่าแล้วมันกินชุกมันก็สิบ่ได้บ่
เบิ่งมันนี่แล้ว มาเพื่อนเพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ซำนี่ ได้อยู่
สบายดี พี่น้องมีแต่ย่ำลงมีแต่ว่าเรื่องอันนั้น แนวสิรวยว่าซะ ว่ากันโฆษณาโอ้ยตามมันเขาเก็บแบบนี้มันสิสุก ขวัญมันแบบนี้เขาว่านี่ ถ้าเขาปิดละ
เจ้าก็อย่าปาดเออปาดนั่นแหละป้ามันจะงามใช่พระขาวนะ ปาดลงปาดลงแล้วก็ผ่าลงเอาล้างมันงุ่มแล้วก็สวะล้างเต่าโลด สาวว่า50ปาดอันหมักงูเป็นหูบเต่าเขาจะมาถาเบิ่งไม่ใช่หูบเต่าเลยเว้ย ก็ปาดได้แล้วแหละงุ่มลงแล้วก็สวะสวะเอาโลด
ปาดนั่นบ่ โอ้ยบ่สุกเนาะ
มันบ่ทันอยากซุกเขาเจ้าป้าน้ำแล้วเขาเจ้าปิดไว้พ่นน่ะ
บ่แม่น
หักหน่วยงามเนาะ
หน่วยงามหน่วยงาม
อันนี้กันสุกธรรมชาติบ่ได้สุกแต่ยา มันสุกแต่ยาอยู่ข้างนั้นน่ะนะ
เดี๋ยว
เข้าไปในแดน สุกแต่ยา
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
สุกแต่ยากับสุกบ่
ให้
ก็บ่ได้ลืมจ้าเถื่อบ้านเกิดเมืองนอนแต่ละปี
เขาแก่
ได้มาอุปโมทนาต่อยอด
อยากได้อีกแกนบ่ลูก
สร้างน้ำพวกเฮา
มาล่อมังโม่อ่ะติ
นอกคือเบาอำมาลาพร้อมด้วย
อยากได้บังโม่คือกัน
เอ
ครอบครัว
อสิแหละเด้
ก็มีปัจจัย
มาอยาก
เดี๋ยวป้าให้
อยู่
ปาดให้แน่
500 บาท
ปานให้ผู้ละเสียง
และตามมาด้วย
เอาอยู่บ่อันนี้ก็กินถามโม่
นางแขกเนาะ เพิ่นกา
ฮะ
ลงมาแต่สวรรค์เขตคือกันพี่น้อง
บ่อยาก เออให้เขา
พร้อมด้วยครอบครัวมาต่อยอดก็มีปัจจัย
ให้ย้อยแน่ อันนี้เป็นหมกโม่ของป้าอีนางซื้อมื้อเช้าแหละพี่น้องแล้วเฮาก็เอาเขามาใส่ผ้าเพน
500 บาทอีกพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นมาต่อยอดต่อลำนอกกา
ป้ายุกิว่าเอาใส่มาใส่ผ้าเพนแหน่จัก3 หน่วย เขามาวัด
ขอ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเพิ่นโง่เพิ่นทานเข้ามาสำใด ก็ขอให้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้เจ้าได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนสาธุ
ป้าเมียนให้นะเฮาสิเมื่อให้งัวเฮาหยัง
เอาจังซั่นละเอื้อย ชั่วๆไปเลยโลด
เออ มักโม่ก็คือกันเลยโม่เองสิเอาเมื่อให้งัวเองหยัง
งัวมากเท่าไหร่
กาบมันน่ะ
เออ
อู้ยมันยังบ่อันนี้นะ ขี้เลื่อยอะนะโอ้ยยายไปย่อชามเฮ็ดออกแน่เฮ็ดนั่น
ทำสิแง
มีแต่ขี้เลื่อย
เป็นหมังโม่
มันบ่เพียง
ไปมันตั้งบ่ได้
มันบ่เพียงแต่กับพุ้ยมัน ตั้งได้สิอยู่
เจ้ามางมเมียนป้าพัดนะ
เอาตัวนี้มึง
แซ่บแซ่บ
กูเสียหัวย้อนมัน
แซ่บบ่
ไปเฮ็ดอันนี้บ่เห็นกันขี้ลาย
พี่น้องอุ ปลาซิวพี่น้องใส่อันใบผักบัวใส่มะเขือเทศใส่มะเล่นอะไรพี่น้อง
จากน้อง
ชิมมาดูค่ะ
จากน้องสดๆเบิ่งเด้อเบิ่งตัวปลา
เลือกจะมือสิพี่น้องมันมาใหม่ๆเนี่ยคือแบบว่าอันนั้นแห้งเย็นสำน้ำแข็งคนลุกเลยนะ
มันมาแต่ตู้เย็น
เมื่อคืนนี่เขาเอามาขายให้ติ
ชิมดูค่ะ
2 ทุ่ม
ซิมได้ไหมเฮ้ย
เอ็มบ่
ชิมแล้วพี่ อร่อยป่ะพี่
อร่อยค่ะมันนัวนางบ่จางเลิศ
อันนี้สิแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู ส่วนอันนี้ เพิ่นสิต้มยำบ่พี่น้องต้มยำปอดหมู ต้มยำปอดหมูใส่หมูเครื่องในมันว่าง่ายพี่น้อง ป้าแม่เฒ่าโซ่ฝีมือมื้อนี้ <laughs> ไว้ใจอยู่แม่เฒ่า ไว้ใจอยู่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่ดอกคันผู้เคยเฮ็ด คันผู้บ่เคยเฮ็ดแหละ กำลังแต่งพาเพลพี่น้องเห็นบ่พี่ มีน้องงัวอีกห้องผู้เลอ
ของแม่น้องเทน
อ๋อเอาน้องงัวมาใส่เพล
น้องงัวน้องควาย
ผสมกัน
บ่อย่างละอันนี้
อย่างละถ้วย
ของมันของมันของ
สบายดีเด้อโอ้เพิ่นได้น้องงัวมาถวายมื้อนี้ ห้าเพล
เออได้ละ อาหารหวานอาหารคาว
สองนะ กล้วยนะกันตัวแม่งัวแล้วก็ตัวแม่
อืม
ถ้วยแล้วก็เฮ็ดทุกตัวนี้ถ้วยนี่
ป้านี่บ่ต้มยำ พี่น้อง หอมฉุยๆให้เนาะ
โอ้ยเฮาล่ะบ่ได้เห็นต้มยำที่ตะลีเฮาบ่เป็นได้
ต้มยำไก่
ยัง
ต้มยำเนี่ยได้จ้ะหัวขาหัวใจไข่
หอม
อยู่ในตู้ เจ้าหัว
หอมเลยป่ะ
มาเลยมา
หอมเด้
จังเลย
นี่แหละพี่น้องอาหารน่ากิน
5 โลค่ะ
นี่ เจ้าบ่ลงมาป่ะ
เออ ของอ้ายคือเก่านั่นแหละ
โอ้สาธุบุญนำเพิ่น
ทั้งปลาทั้งอีหยัง
โอ้
เฮ็ดก็ซื้อซอยซับเอื้อย
สาธุ ตักใส่ผ้าเพนพี่น้อง ผ้าเพนสามผ้าวะ
ค่ะเมื่อวาน เอาเฮ้ย
ตัวแม่ งัวแล้วก็ตัวแม่
ไก่เด้ซาโบแกงบ่ไก่
กำลังแกงค่ะ ยังไม่สุกมันบ่พอมันมาแล้ว มันเหลือมาแล้วค่ะ หากระทงแล้ว อดเอา
โอ้แกงไก่บ่ทันเพนจ้ำมันหลายอย่างโพด
บ่เป็นหยังดอก แต่น้องงัวน้องควายไปแล้วเพิ่นว่า
ปานก็ยังบ่แล้ว
น้องกล้วยน้องงัวเลิศค่ะ
ยัง
เสียงเสือสวดพี่น้องทีมงานแม่ครัว
มันโดนจะมีเถื่อได้น้องงัวน้องกล้วย
ยังเลย
ป้าแกงหน่อไม้ก็ดีเนาะ
หลายดอกเพื่อเคี่ยวน้ำมันเพื่อมันสุก
มันคือเลิศแท้พี่น้องอาหารมื้อนี้
หลายเหรอบ่ อาหารเหลืออีกเนาะ
แนวกินมื้อนี้
กะเพรานะพ่อมัน เพราะว่า คนมันก็บ่หลายนะ เขาไปเจ้าเขาจะไปงานดองนำเด้
แม่น
คือว่ามันยังทันเลยกับป้า
ถือกันถือจุซองกันนะชัวเนาะ จุซองยังได้คนบ่ค่อยหลายได้
จูหนึ่งนี่เพราะว่า
คืบๆบ่
คนหลายจูหนึ่ง เฮ้ยไง
หืม
สุมาในสัญญามันอยู่จูหกกันไหน
คือไปว่าจังซั่น
อ้าวสายแดงมาแล้วสายแดงเจ๊ดำมึงไม่เท่า อันนี้จะเอาไปอยู่จูหกยังวะล่ะ อยู่ตรงหน้า
เออจุอยู่ถงหน้า
เอาจูฮกมาเปลี่ยนอยู่ทางแจ้หนีบ่
แมน
จูหาอยู่บ้านน้อยเลยจูฮกมาแจ้หนีอีก
เออ
เปลี่ยนต้องสลับมันถูกต้อง
เออ
ต้องเห็นให้มันถูกต้องบ่
มันว่าบ่ได้มันหลายคนมันบ่หลายคน สวยแล้วอะไรคะ
จุดเลยกระเป๋ากระปีน
มาเด้อถุงยางเด้อ 670
ป้าโทรมาซื้อแพงแท้
เอามันเบ็ดติด
สายมันนี่
มันนะ
มันแพงน้ำสายมัน
ใครอยากลวกนั่น
มันบ่มีแนวกินมันไม่ลาบ จับหมอละมือเอาโลด
จอยกับบ่มาเลยไปดอง
ของกินแต่ยังบ่ทันเพลพี่น้องเพลแล้วก็ย่อ พี่ หยิบให้แหน่ตอนหนึง อุ้ยตอนใหญ่โพดพี่ คนสวยคนสวยไผสิกินตอนใหญ่ อืม มีเห็นยังแกงไก่บ่
ตำข้าวเดียวปอก
แกงไก่นี่เมียบ้านสุดยอด
แกงไก่เฮาใส่หยัง มาหุงเฮาคือย่ำเบิดเลย
แกงเพียวๆเลย
เออ
ใส่เขาเบื่อไปเลย
ไปหมอเลยก็คุณเนี่ยมาจ้ะ
ไม่ใช่แม่น
กลับมาแล้วก็มากระลุ่นต่อพี่น้องมาเลย หอมสวยๆพี่น้อง
ยังยัง
มันจังแซ่บเนาะมันผักขะแยงก็ต้องต้นผักขะแยงลงน้ำ น่ากระแสบเข้ากันหมดแล้วเนาะ ใส่คู่กันกระเพ
ตัวนี้แซ่บกว่ากาแฟ มีแกมาเขากินได้อยู่อัน
เอาออกเฮ้ย
ได้ลาวอะ
เอาออกของโตน่ะ อันนี้เคียงนี่อย่ามาห้อง ใส่เฉพาะตุบๆ ตุบๆตับๆได้อันเนี้ย
แล้วพี่น้องเขาจะลาคลิปไปเพียงส่ำนี้ คลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย